ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลเกาเพนียดรอบที่จะส่งมื้ออื่นนี่เนาะค่ะ วันพฤหัส วันพฤหัสที่แปดเนาะค่ะ พฤษภาคม ค่ะมีอยู่เจ็ดตัวค่ะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งกำลังเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ถ่ายคลิปให้เบิ่ง หกตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ เอาเบิ่งมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเป็น เพนียด ค่อนบนมินิ ธรรมชาติเนาะค่ะทรงดอกบัวเอ็นหลัง แล้วก็มี ค่อนบนมินิอีกตัวหนึ่งทรงเอ็นหลังนะคะ แล้วก็ เป็นค่อนบน ของนกเขาใหญ่หมดค่ะแต่ว่าเพิ่นเอาตัวน้อยมื้อนี้เป็น ของอันธรรมดา รุ่นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีชานหัก ชานหักปรับได้ถอดได้ทรงดอกบัวความยาวเมตรสิบ สีดำเนาะค่ะ แล้วก็มี ทรงดอกบัว อกธรรมชาติพ่นแต่สีดำเนาะค่ะ พ่นสีดำแต่ลวด แล้วก็มีบักหอยนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็มี ชานหักปรับได้ถอดได้นกเขาชวาค่ะ เนี่ยค่ะ กรงยี่สิบสี่เนาะค่ะ กรงยี่สิบสี่เส้นความยาวเมตรสิบคือกันเนาะค่ะเนาะ หน้าชานมันก็จะเป็นยาวๆจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็น กรงมันน้อยมันก็เลยทำให้ชานมันยาวออกมาจักหน่อย ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ร้อน ค่ะนี่ก็คือเพนียดที่จะส่งรอบนี้เนาะค่ะ มีอยู่ประมาณนี้ หกตัวเจ็ดตัวตัวที่เจ็ด ความยาวเมตรยี่สิบเนาะค่ะ สร้างกำลังเฮ็ด ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เหลือใส่ชานใส่ตาข่ายแล้วก็แล้ว เหลืออยู่น้อยเดียว ก็ถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ายายบลสิได้ติดกล้องไว้ รอบ่ได้แล้วเนาะค่ะมันสิค่ำก่อน ติดกล้องมื้ออื่นมันสิได้ไปแต่เช้าเนาะค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะส่งคือเก่านี่ล่ะ ให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิได้เห็นตัวจริง รอบนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าที่เขามาเห็นเนาะค่ะ เขาเบิ่งใน YouTube ของยายบลคนสารคามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะค่ะเนาะ ได้เห็นเพนียดงามๆเนาะค่ะ กดติดตามไว้ เฮ็ดเพนียดตัวใดออกมาก็สิได้เห็นเนาะค่ะ ค่ะ รอบนี้ก็มีน่ารักน่ารักความยาวเมตรสิบสามตัวเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นของนกเขาชวา ฮอดคิวตลอบก่อนแล้วล่ะ แต่ว่ายายบลลืมเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เขียนให้เพิ่น บ่ได้เขียนไว้ว่าเป็นนกเขาชวา บัดไปเฮ็ดนกเขาใหญ่ให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่เอา ก็เลยได้เฮ็ดให้ใหม่ ไปส่งรอบนี้โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ความงามของเพนียดสำหรับมินิน้อยเนาะค่ะ เป็นของนกเขาใหญ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นต้องการความยาวเจ็ดสิบเซนเนาะค่ะเนาะ คอนบนมินิ มีสองตัวค่ะ เหี่ยแตกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวยายบลสิได้ไปติดกล้องเนาะค่ะนะ มันสิค่ำก่อน กะซ้ำนี้ก็รอบนี้ก็เอาให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ